สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะวันนี้ก็อยู่กับวิชาวิทยาการคำนวณกับครูโบเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ที่สองการตรวจหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมกันค่ะไปดูกันค่ะว่าจะตรวจหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมได้อย่างไร การเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำนะคะเป็นการเริ่มต้นของการเขียนโปรแกรมหลังจากนั้นเราจะไปตรวจหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมนะคะการเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำเนี่ยเป็นการเขียนคำสั่งให้โปรแกรมทำงานซ้ำกันหลายๆรอบนะคะตัวอย่างสถานการณ์ก็คือการเขียนคำสั่งให้เด็กผู้ชายเนี่ยเดินไปข้างหน้าสามก้าวนั่นเองค่ะ เด็กผู้ชายมาแล้ว ให้เดินก้าวที่หนึ่งก้าวที่สองก้าวที่สามแล้วหยุดเด็กผู้ชายทำอะไรแบบซ้ำคะทำอะไรวนซ้ำทำการเดินไปข้างหน้าสามครั้งวนซ้ำสามครั้งถูกต้องไหมคะ ไปดูตัวอย่างคลิปวิดีโอกันค่ะ การเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำนะคะ ตัวอย่างสถานการณ์ถ้าต้องการให้ผึ้งเนี่ยเดินไปเก็บน้ำหวานจากดอกไม้เพื่อไปทำน้ำผึ้งนักเรียนจะเขียนโปรแกรมคำสั่งได้อย่างไรโดยใช้คำสั่งต่อไปนี้นะคะให้ขึ้นข้างบนลงข้างล่างเก็บดอกไม้ไปข้างซ้ายไปข้างขวาแล้วก็ทำการเก็บน้ำผึ้งนะคะโดยคำสั่งที่หนึ่งนะคะให้ผึ้งเดินไปทางซ้ายสองครั้งอ่าแล้วก็ทำการเก็บน้ำหวานสามครั้งนะคะตามคำสั่งเลยทำการเก็บน้ำหวานสามครั้งนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ให้ผึ้งเดินไปทางซ้ายอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ทำการผลิตน้ำผึ้งสามครั้งนะคะ เห็นไหมคะว่าเกิดการทำวนซ้ำเกิดขึ้นตรงไหนบ้างเด็กๆมาดูกันนะคะว่าเกิดเหตุการณ์คำสั่งที่ซ้ำกันเกิดขึ้นนะคะนั่นก็คือการไปทางซ้ายการเก็บดอกไม้แล้วก็การผลิตน้ำผึ้งนั่นเองนะคะเด็กๆก็สามารถเขียนให้มันเกิดการซ้ำกันได้แบบดังสไลด์เลยนะคะ ต่อไปการตรวจสอบข้อผิดพลาดจากการเขียนโปรแกรมนะคะเป็นขั้นตอนสำคัญในการเขียนโปรแกรม การตรวจสอบว่าได้ผลลัพธ์ตรงตามที่ต้องการหรือไม่ การตรวจสอบข้อผิดพลาดทำได้สองวิธีนะคะหนึ่งเลยตรวจสอบคำสั่งขั้นตอนของการทำงาน สอง ตรวจสอบคำสั่งผิดรูปแบบทีละคำสั่ง ไปดูตัวอย่างวิดีโอกันนะคะเพื่อความเข้าใจง่ายค่ะ การตรวจสอบข้อผิดพลาดจากการเขียนโปรแกรมนะคะ ตัวอย่างสถานการณ์ เป้ต้องการเขียนโปรแกรมคำสั่งให้ผึ้งเก็บน้ำหวาน แต่โปรแกรมที่เป้เขียนเนี่ยไม่สามารถทำงานจนเสร็จได้ โดยโปรแกรมเขียนคำสั่งเนี่ยแจ้งเตือนข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะคะ โดยเป้ให้ผึ้งเนี่ยเดินไปข้างหน้าเนี่ยไปทางขวามือเนี่ย สี่ สี่ครั้งนะคะ ผลปรากฏว่า ผึ้งไปไม่ถึงดอกไม้นะคะ แต่พิจารณาแล้วจำนวนช่องที่ผึ้งจะไปถึงดอกไม้ได้จะมีทั้งหมด ห้า ช่องหรือ ห้า ครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นเป้จะต้องเปลี่ยนคำสั่งจากวนซ้ำสี่ครั้งเนี่ยเป็นวนซ้ำห้าครั้งนะคะ หรือวิธีสองตรวจสอบคำสั่งผิดรูปแบบทีละคำสั่งนะคะ โดยพิจารณาคำสั่งทีละคำสั่ง โดยสั่งให้เดินไปทางขวาสี่ครั้งใช่ไหมอ่ะเรามาดูตรวจสอบไปครั้งไปทางซ้ายครั้งที่หนึ่งไปทางซ้ายครั้งที่สองไปทางซ้ายครั้งที่สามและไปทางซ้ายครั้งที่สี่ ผลปรากฏว่าผึ้งเก็บน้ำหวานได้ไหมคะ ผลปรากฏว่าผึ้งเก็บน้ำหวานไม่ได้นะคะคำสั่งนี้ก็ผิดไปนะคะ ก็จะเป้จะต้องเพิ่มจำนวนเก้าเป็นจำนวนห้าครั้งหรือทำการเดินไปข้างหน้าหรือทางขวาเนี่ยเป็นห้าครั้งนะคะ ถึงจะถูกต้องหลังจากนี้ไปดูว่าครูโบจะสอนอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับแบบฝึกหัดที่เด็กๆจะต้องทำนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ
หลังจากดูตัวอย่างคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะ เด็กๆมาดูทีละแบบฝึกหัดนะคะ ว่าเด็กๆจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ อย่างแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะคะ จะคล้ายๆกับคำสั่ง ที่ครูโบให้ดูในตัวอย่างคลิปวิดีโอเลยนะคะ ก็คือ จงใช้ชุดบัตรคำสั่งที่กำหนดให้เพื่อสั่งงานให้ผึ้งน้อยผลิตน้ำผึ้งนะคะ เริ่มการทำงานจากกระบวนการหาดอกไม้ จนไปถึงได้น้ำผึ้ง ห้ามข้ามขั้นตอนนะคะ โดยเขามีให้สัญลักษณ์ให้ขึ้นข้างบน ลงด้านล่าง ไปทางซ้าย ไปทางขวา เก็บดอกไม้ ผลิตน้ำผึ้ง เก็บน้ำผึ้งนะคะ เริ่มแรกเลยครูโบแอบเฉลยให้นิดนึงนะคะ เคลื่อนที่ไปทางไหนคะ เคลื่อนที่ไปทางขวา หนึ่งครั้ง แล้วทำยังไงคะ เคลื่อนที่ไปทางไหนต่อ เคลื่อนที่ไปทาง ข้างบน หนึ่งครั้ง แล้วทำอะไรคะ แล้วเก็บดอกไม้ เด็กๆก็วาดรูปวงกลม เก็บดอกไม้ เสร็จแล้วทำอะไรต่อ สั่งให้ เคลื่อนที่ไปทาง ขวาหนึ่งครั้ง แล้วก็ให้ทำอะไรคะ ผลิตน้ำผึ้ง ทำสัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยมนะคะทำสัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยม หลังจากนั้นทำอะไร ใช้ชุดคำสั่งให้ขึ้นไปข้างบนหนึ่งครั้ง ให้ขึ้นข้างบนอีกหนึ่งครั้งเป็นสองครั้งนะคะแล้วให้ไปทางซ้าย หนึ่งครั้งแล้วก็ เก็บน้ำผึ้งก็เป็นรูปหน้ายิ้มนะคะประมาณนี้โอเคไหม ประมาณนี้นะคะ จะประมาณนี้นะคะ ต่อไป แบบฝึกหัดที่สองจงหาเส้นทางที่จะพาหนูน้อยกลับบ้าน พร้อมเขียนคำสั่งแสดงเส้นทางเงื่อนไขการเดินทางนะคะหนึ่งห้ามผ่านเข้าไปยังจุดที่มีก้อนหิน สอง เก็บผลไม้ให้ครบตามจำนวน องุ่นให้ครบสามพวงแตงโมสามชิ้น และกล้วยหนึ่งผลนะคะ อ่า ตอนนี้เด็กๆดูซิว่าองุ่นมีสามพวงถูกต้องไหมคะองุ่นมีสามพวงถูกต้องแต่แตงโมมีกี่ชิ้นคะสองชิ้นนั่นแสดงว่าเด็กๆต้องใช้คำสั่ง วนซ้ำใช่ไหมคะจะวนซ้ำตรงไหนก็ได้อาจจะวนซ้ำตรงนี้ให้เดินไปทางขวาหนึ่งก้าวแล้วทำเครื่องหมายวนซ้ำ ทำเครื่องหมายวนซ้ำแล้วเขียนเลขหนึ่งอ่าวนซ้ำหนึ่งรอบนะคะเด็กๆก็จะได้แตงโมแล้วสองชิ้นนะคะแล้วไปทางไหนต่อคะ ให้ไปทางขวาไปข้างหน้าต่ออีก สองก้าวนะคะก็จะถึงกล้วยใช่ไหมคะเก็บกล้วยได้ แล้วก็ไปต่อโอเคครูจะไม่เฉลยนะคะโอเคไหมแต่เงื่อนไขคือห้ามชนอะไรห้ามไปถึงก้อนหินนะคะก้อนหินมีสองก้อนนะสุดท้ายแล้วเก็บแตงโมเก็บองุ่นเก็บกล้วยครบแล้วให้กลับบ้านนะคะโอเคไหมให้กลับบ้านนะคะโอเคนะ แบบฝึกหัดที่สามนะคะระบายในช่องสี่เหลี่ยมตามเงื่อนไขและคำสั่งที่กำหนดให้ถูกต้อง เลขหนึ่งระบายสีส้มเลขสองระบายสีเหลืองเลขสามระบายสีชมพูเลขสี่ระบายสีฟ้า ไม่ยากเลยนะคะมีหมายเลขให้เด็กๆชัดเจนแล้วให้เด็กๆระบายสีตามคำสั่งที่เขาให้มานะคะว่าเลขหนึ่งถึงสี่เนี่ยต้องระบายสีอะไรแล้วผลสรุปสุดท้ายแล้ว รูปที่เด็กๆระบายได้คือรูปอะไรให้เด็กๆเขียนลงไปนะคะว่าฉันคืออะไรนะคะให้เด็กๆเขียนลงไปนะ ต่อไปแบบฝึกหัดที่สี่นะคะระบายสีตามรหัสคำสั่งโดยกำหนดให้หนึ่งกลุ่มต่อหนึ่งสี และสีแต่ละกลุ่มห้ามซ้ำกัน กลุ่มที่หนึ่ง หนึ่ง เอฟ ถึง หนึ่ง จี หนึ่ง เอฟ หนึ่ง เอฟ ถึง หนึ่ง จี หนึ่ง เอฟ ถึง หนึ่ง จี ใช้สีหนึ่ง สอง อี ถึง สอง เอช สอง อี อันนี้ หนึ่ง จี อันนี้ หนึ่ง จี ถึง หนึ่ง หนึ่ง เอฟ นะคะ กลุ่มที่หนึ่ง แล้วก็ สอง อี กับ สอง เอช สอง อี ไปถึง สอง เอช ครูโบอธิบายแค่กลุ่มหนึ่งกลุ่มเดียวนะ อันนี้นะคะ ระบายสีอันนี้นะ แล้วก็ต่อไป สาม ดี ถึง สาม ไอ สาม ดี ถึง สาม ไอ สาม ดี ถึง สาม ไอ เอ้ย เออ ถูกต้องแล้ว สาม ดี ถึง สาม ไอ แล้วก็ต่อไป สี่ อี ถึง สี่ เอช สี่ อี ถึง สี่ เอช สี่ อี ถึง สี่ เอช และสุดท้าย ห้า เอฟ ถึง ห้า จี อันนี้ยังอยู่กลุ่มที่หนึ่งอยู่นะคะ ห้า เอฟ ถึง ห้า จี ห้า เอฟ ถึง ห้า จี ให้ใช้คนละสีนะคะ มีสี่กลุ่มใช้สี่สีนะ อันนี้เป็นตัวอย่างกลุ่มที่หนึ่งนะคะ เป็นตัวอย่างกลุ่มที่หนึ่งครูโบแรงเงาไม่ค่อยเข้มมากนะคะ เป็นตัวอย่างกลุ่มที่หนึ่งจะได้คำสั่งแบบนี้นะคะ ตัวอย่างกลุ่มที่สองเด็กๆก็ดูว่า สี่ ซี ถึง สี่ ดี ใช้ ถึงไหนนะคะ สี่ ดี ถึง สี่ ซี ก็จะได้เป็นรูปร่างออกมานะคะ โอเคไหม ต่อไปแบบฝึกหัดที่ห้า จงถอดรหัสชุดคำสั่งจากรูปภาพต่อไปนี้ อ่า แถวที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งคืออะไรคะ เขาเฉลยมาแล้วคือ หนึ่ง อี กับ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง อี จริงๆเขาเฉลยผิดนะเนี่ย หนึ่ง อี กับ หนึ่ง ไอ นะคะ เปลี่ยนเป็น หนึ่ง อี กับ หนึ่ง ไอ นะ เป็น หนึ่ง อี กับ หนึ่ง ไอ นะคะ แถวที่หนึ่ง หนึ่ง อี กับ หนึ่ง ไอ นะคะ แถวที่สอง แถวที่สอง เด็กๆก็เขียนคำว่าแถว ที่สอง แถวที่สองเป็นอะไรคะแถวที่สองเป็นอะไร สอง ดี สอง ดี แล้วก็ question mark หรือลูกน้ำ สอง ดี สอง อี สอง เอฟ แล้วก็ สอง เอช แล้วก็ สอง ไอ แล้วก็ สอง เจ อ่ะ ไม่รู้ว่าจะชัดไหมเขียนประมาณนี้นะคะแถวที่สามอาคูโบสุ่มมาเป็นแถวที่ แถวที่หกแล้วกันแถวที่สาม สี่ ห้าแถวที่หกครูโบแอบเฉลยแถวที่หกนะคะ แถวที่หกมี หก อี หก เอฟ หก จี หก เอช และ หก ไอ นะคะ อ่าประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะ โอเคนะคะ ต่อไปแบบฝึกหัดที่หกนะคะจงเติมชุดคำสั่งที่กำหนด ให้ลงในช่องว่างเพื่อให้มาริโอเก็บเห็ดนะคะ อ่า มาริโอเก็บเห็ดเริ่มโปรแกรมเริ่มโปรแกรม เริ่มโปรแกรม มาริโอจะไปเก็บเห็ดได้ยังไง มาริโอ ไปข้างหน้าใช่ไหมคะ เด็กๆวาดรูปก่อนแล้วกันค่อยไปเขียนโปรแกรมข้างล่างใช่ไหมคะมาริโอไปข้างหน้า หนึ่งก้าว แล้วก็ทำอะไรคะกระโดดข้ามดีไหม กระโดดข้าม กระโดดข้ามชึบกระโดดข้ามก้อนหินอันนี้เป็นตัวอย่างจากครูโบเฉยๆนะกระโดดข้ามจากก้อนหิน แล้วก็เป็นไงคะไปข้างหน้าหนึ่งก้าวแล้วก็ หัน ขวานะคะหันขวา แล้วก็ไปข้างหน้าเก็บเห็ดได้เสร็จแล้วเด็กๆก็มาเขียนโปรแกรมข้างล่าง ไปข้างหน้า อันนี้เป็นตัวอย่างจากครูโบนะ ไปข้างหน้า เสร็จแล้ว กระโดดข้ามกระโดดข้ามอะไร กระโดดข้าม ก้อนหินนะคะ กระโดดข้าม เสร็จแล้วทำอะไรต่อเสร็จแล้วไปข้างหน้า เสร็จแล้วไปข้างหน้า แล้วก็ หันขวา หันขวา แล้วก็เก็บเห็ดนะคะ เก็บเห็ด อันนี้เป็นตัวอย่างจากครูโบนะคะ ประมาณนี้ นะคะ เด็กๆไม่จำเป็นต้องไปกระโดดข้ามก้อนหินเหมือนครูโบก็ได้นะคะ ไปทางเรียบๆเลย เหมือนครูโบก็ได้ ไม่ต้องเหมือนครูโบก็ได้นะคะ โอเคนะ ต่อไปแบบฝึกหัดที่เจ็ดจงเติมชุดคำสั่งที่กำหนดให้ลงในช่องว่างเพื่อช่วยลิงน้อยเก็บแตงโมและกล้วยนะคะ ให้ทำแบบเดิมเมื่อกี้เลย แต่เด็กๆสามารถใช้ชุดคำสั่งทำซ้ำได้เหมือนอย่างที่คลิปวิดีโอที่ครูโบพาดูนะคะ ให้ลิงน้อยเก็บแตงโมและกล้วยนะคะ เด็กๆอาจจะใช้คำสั่งอะไรคะ ไปข้างหน้าหนึ่งก้าว แล้วหันซ้าย หันซ้าย ใช้คำสั่งหันซ้าย แล้วก็ไปข้างหน้า กี่ครั้งคะสองครั้ง เด็กๆก็ใช้คำสั่งซ้ำสองครั้งได้กินแตงโม แล้วก็ไปข้างหน้า อีกสองครั้ง ก็ทำซ้ำสองครั้ง แล้วก็หัน ซ้ายได้กล้วยนะคะ อันนี้เป็นผังที่ครูโบวาดรูป นะคะ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะคะ เด็กๆก็วาดรูปออกมา โดยอันไหนที่ทำซ้ำ อย่างเช่นเดินไปข้างหน้าสองครั้งเนี่ย เด็กๆก็เขียนว่าทำซ้ำสองครั้ง โดยเดินไปข้างหน้าสองครั้งประมาณนี้นะคะ ต่อไปแบบฝึกหัดที่แปดจงเติมชุดคำสั่งที่กำหนดให้ลงในช่องว่างเพื่อช่วยลิงเก็บแตงโมและกล้วย อันนี้จะเยอะขึ้นนะคะ จะเหมือนจากเดิมเมื่อกี้เลย แต่เขาจะเขียนเริ่มโปรแกรมมาให้เด็กๆแล้วนะคะ คูณสองแสดงว่าต้องเก็บกี่ครั้งคะ ต้องเก็บสองครั้งถูกต้องไหม เริ่มต้นเลย ทำไงคะ เริ่มโปรแกรมเลยไปข้างหน้าก่อนเลย ไปข้างหน้า หนึ่งครั้งเก็บแตงโม เก็บแตงโมเสร็จแล้วก็เป็นไงคะ ไปหัน หันไหนเนี่ย หันซ้าย หันซ้าย เก็บกล้วยทำซ้ำกี่ครั้งคะ เก็บกล้วยกี่ครั้ง สองครั้ง หันซ้ายแล้วเก็บกล้วยกี่ครั้งก็เขียนลงไปเลยนะคะ ตามชุดคำสั่ง แบบฝึกหัดที่เก้าจงหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมและแก้ไขให้ถูกต้อง โดยเขียนแสดงขั้นตอนนะคะ เขาบอกว่า เริ่มโปรแกรมเนี่ยให้ไปข้างหน้า ทำซ้ำสองครั้งคือเก็บดอกไม้สองครั้ง แล้วก็เก็บน้ำผึ้งเก็บผลิตน้ำผึ้ง ดูสิว่าไปข้างหน้ากี่ครั้งคะ ไปข้างหน้าต้องไปข้างหน้ากี่ครั้ง หนึ่ง สองแสดงว่าผิดหรือยังผิดแล้วไปข้างหน้าต้องไปสองครั้งต้องไปสองครั้งเด็กๆก็แก้ไข ไปข้างหน้าเริ่มโปรแกรมไปข้างหน้าสองครั้งทำซ้ำสองครั้งเก็บดอกไม้ต้องเก็บกี่ครั้งคะ ต้องเก็บสามครั้งแต่เขาบอกว่าเก็บแค่สองครั้งแสดงว่าผิดต้องเก็บสองครั้งต้องเก็บสามครั้งนะคะแล้วก็ทำการเก็บน้ำผึ้งกี่ครั้งคะหนึ่งครั้งแล้วก็ผลิตน้ำผึ้งหนึ่งครั้งนะคะแบบนี้นะเหมือนอย่างวิดีโอที่ครูโบพาดูนะคะ แบบฝึกหัดสุดท้ายแบบฝึกหัดที่สิบ จากชุดคำสั่งที่กำหนดให้จงหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมและแก้ไขให้ถูกต้องนะคะเริ่มโปรแกรมเขาบอกว่าทำซ้ำสามครั้งโดยการเดินไปข้างหน้า หนึ่ง สองเดินไปแค่กี่ก้าวคะถึงจะไปถึงดอกไม้ เดินไปข้างหน้ากี่ก้าว ต้องเก็บดอกไม้ก่อนถูกต้องไหมแต่เขาดันไปเก็บน้ำผึ้งก่อนเลยแสดงว่า ผิดตั้งแต่แรกเลยนะคะต้องเดินไปสองก้าวเพื่อเก็บดอกไม้หนึ่งครั้งแล้วก็เดินไปข้างหน้าหนึ่งก้าวแล้วก็หันซ้ายหนึ่งครั้งแล้วก็ทำการ ผลิตน้ำผึ้งกี่ครั้งคะสามครั้งทำการผลิตน้ำผึ้งสามครั้งแล้วก็เดินไปข้างหน้าแล้วก็ทำการ เก็บน้ำผึ้งกี่ครั้งเนี่ยหนึ่งครั้งนะคะให้เด็กๆดูรูปตามรูปนี้เลยนะคะแล้วก็แก้ไขชุดคำสั่งนะคะที่เขาเขียนมาที่มันผิดนะคะโอเคนะ ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะใครมีคำถามเพิ่มเติมสามารถทักมาถามครูโบได้เลยนะคะว่าตรงนี้ทำยังไงตรงนี้ต้องทำแบบไหนอะไรยังไงนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย